อดีตกาลนานนักแล้ว พระลักษณ์ พระอนุชาของพระรามแห่งเมืองอยุธยา สู้รบกับยักษ์อินทรชิต พลาดท่าถูกศรอินทรชิตเข้าอย่างแรง ศรของอินทรชิตมีฤทธิ์ร้ายมาก ทำให้พระลักษณ์สลบลงไปทันที หนุมานเห็นดังนั้นก็ตกใจ คิดหาทางแก้ไขให้ฟื้นคืน ได้ทราบว่าต้องใช้ต้น สังกรณีตรีชวา จึงเที่ยวหาสมุนไพรเป็นการใหญ่ ทราบว่าที่เมืองชัยนาทมีภูเขาแห่งหนึ่งชื่อ ภูเขาสัพพยา เป็นที่มีสมุนไพรขึ้นกลาดเกลื่อน และต้นสังกรณีตรีชวาที่ว่านั้น ก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าไปที่นี่จะไม่มีพลาด หนุมานจึงเหาะไปภูเขาสัพพยา ที่ภูเขาสัพพยา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า มียามากหลายชนิด สมกับที่ชื่อสัพพยา สภะแปลว่า ทั้งปวง ทั้งหมด ทั้งสิ้น หนุมานเหาะไปเห็นภูเขาสัพพยาดีใจ เพราะมีต้นยาสมุนไพรขึ้นอยู่มากมายเหลือเกิน แล้วต้นยาที่ต้องการก็มีขึ้นอยู่หลายต้น ทำให้สบายใจว่าพระลักษณ์จะไม่ตายแล้ว แต่หนุมานไม่ได้ถอนยาไปเฉพาะต้นสังกรณีตรีชวาที่ต้องการเท่านั้น แต่กลับเข้าโยกถอนภูเขาสัพพยาทั้งลูก เขาสัพพยาขึ้นตระหง่านมาช้านาน กำลังหนุมานขยโยกถอนให้หลุดจากพื้นแผ่นดิน หนุมานใช้กำลังโยกถอนภูเขาทั้งลูกด้วยกำลังแรง ซึ่งตามปกติไม่เคยมีใครกล้าโยกย้ายภูเขา แต่พักหนึ่ง หนุมานก็ทำสำเร็จ โดยสามารถถอนภูเขาสัพพยาให้หลุดจากพื้นดินตรงนั้นได้ แล้วก็ขี่ขึ้นคอนบ่าเหาะไปรักษาพระลักษณ์ที่อโยธยา ระหว่างทาง หินก้อนหนึ่งร่วงจากภูเขา ตกลงไปกลางทุ่งทำให้เกิดภูเขาอีกก้อนหนึ่ง เรียกว่า เขาสมอคอน อยู่ในอำเภอท่าวุ้ง เมื่อไปถึงเมืองอโยธยา หนุมานก็ได้ทำการรักษาพระลักษณ์ด้วยยาสมุนไพรที่ชื่อ สังกรณีตรีชวา จนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สรุปเรื่องราวก็คือ เป็นเรื่องเล่ากำเนิด เขาสมอคอน ในจังหวัดลพบุรี จากตำนานที่หนุมานยกภูเขาสัพพยาไปรักษาพระลักษณ์